ถ่ายรีวิวเครื่องถอนมัน อันนี้พัน 89 สังเกตหัว เครื่องถอนมัน เอาเครื่องถอนมันมาใหม่ โอ้ยไหลน้ำก้นลืดๆบ่โยกบ่ย้ายออกจากหม่องเก่าเลย แจ๋วแจ๋ว พัน 89หัวมันพัน 89ประมาณนี้ ห้องห่างคลองยังทีอยู่ได้นี่ เหยียบหัวมัน คลองห่างๆ ดกกับบ่ดกใหญ่กับบ่ใหญ่ บ่โยบ่ใหญ่ออกจากคลองเลยไหลลุดๆลุดๆไปเลย โอ้ตีแต่ บ่ได้เฮ็ดใส่กับผานเนาะร่องเนาะ เฮ็ดร่องที่โพด เหยียบหัวมัน เบิ่งเงานี่เงานี่ ผานเพิ่นดี ผานเพิ่นดีแต่ร่องมันเจ้าของที่โพด พัน 89อัน89 89โอ้ ยกบ่ขึ้น ดึงขี้ดินถมมัน หัวก็ดู หัวดกพอดีงาม อันนี้89จะไปเบิ่งพัน 81ละลาคล้องที่ หัวมันบ่มีเหยียบถิ่มเบิด ไถขึ้นมา ยกขึ้นลูกมันเลิกโพดน้องอัดเออ เบิ่งมันทีมเหยียบเงาที่เบิด มุนอาญะ เห็นแต่เงาหัวมัน เงาบ่เห็น ปลูกละลาบ อันนี้81ปลูกลากว่า89เป็นเดือน2 เดือน ประมาณนี้ หัว